ที่กำบังก่อนออกมา
เริ่มยิงเพื่อนยิงมันก็ตายเลย
โอ้โหนิ้วนิ้วจริงด้วยอย่างที่เขาบอก
สุดยอดอ่ะ โดนละโดนละ เกมมันจบไวมากนะ
อย่ารัวอย่ารัวนะโอ้โดนกับเขาด้วยนอนตายแล้วครับเริ่มตายเกลือนแล้วครับตรงนั้นตายแล้วนะ อย่าซ้ำนะครับ
หันขวา
กรุณาไม่ต้องเอาศพเพื่อนเป็นบังเกอร์นะพี่นะ
ขวายิง ยิงกดไว้แล้วขวามือ
โอ้โหมาตายข้างหลังบังเกอร์ครับ แทงน้ำแทงน้ำเดือดร้อนแล้วครับแทงน้ำสีน้ำเงิน
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงมือหรือข้อมือกันนะพี่
ไม่ใช่ของเราครับ
ยิงใส่ข้าง
ผมเป็นคนเข้าธงนั่งนั่งประจำธงเลย ฮะ
ไม่ต้องพ่อธงก็ได้
ตายกี่คนละเหลือคนเดียวเหรอ เหลือสองคน
ผมว่านะพี่สีน้ำเงินนะครับแทงน้ำถ้าพี่ไม่ออกมาหรือว่าโดนซ้ายขวานะ